ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหฤทัยหงทองนะคะ ชื่อเล่น Baitoeix ค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้กำลังทำฟรีแลนซ์ค่ะเอ่อฟรีแลนซ์ทั่วไปเลย ทำพริตตี้บ้าง แล้วก็ถ่ายแบบค่ะ ปกติชอบไปภูเขาค่ะ แต่ว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ก็เลยต้องไปทะเลแทน มาถ่ายรู้สึกสบายใจค่ะ รู้สึกว่าอ่าทีมงานทุกคนแบบว่า support ดีมาก รู้สึกการทำงานราบรื่นค่ะ แล้วก็ไม่เกร็งค่ะ ช่องทางการติดตามนะคะ Facebook นะคะ หฤทัยหงทองค่ะ แล้วก็ ไอ จี Baitoeix ค่ะ